โอ้ยเจอหมัดซ้ายครับแม่มีต้องระวังหมัดขวาสวนด้วยครับทางด้านเจ้าพระยาครับ
เอาครับโอ้ย
ระวังออกแข้งซ้ายโอ้โห
นั่นแหละครับนั่นครับเตะครับเข้าก็จับพอดีครับ
อาเหมียวเซนคามารี
ไปแบบฝังแข้งเลยครับเอาครับ
ยกนี้ต้องเดินหน้าแล้วครับทางด้านของคามารีครับ
โอ้ยไม่จิ้มซ้ายแทงซ้ายโอ้โห ปักเข้าไปโอ้ย ดูครับ
นี่ครับปั่นหมัดต่อยตั้งแต่ต้นยกเลยครับเจ้าพระยา
แล้วเตะเนื้อจริงๆครับเตะแบบฝังแข้งนะครับ นี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นเตะด้วยหน้าแข้งนะครับ นี่ก็คืนเหมือนกันครับจังหวะศาสตร์ของคามารี นี่ลูกนี้จิ้มหมัดสวยครับ โอ้โหดูครับ ต้องถอนหายใจออกมาครับเตะโอ้โหนะครับ นี่ครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเตะฝังแข้งครับคุณมารุตครับ
ก็เจอเข้าไปหนักๆนะครับแต่ว่าไม่ยอมทิ้งตัวครับโอ้โห เอวนี่ยุบลง
The Red Corner เจ้าพญาเพชรปตอนะครับ